สวัสดีค่ะ วันนี้คุณทีมาสเตอร์ได้ก้านหว่าน ชงชามาใหม่นะคะ ก้านหว่านตัวนี้มีความสวยงามมากเลยนะคะ เป็นก้านหว่านเซรามิกนะคะ แล้วก็มีลวดลายจีนที่สวยงามนะคะ ได้มาจากประเทศจีน วันนี้ทีมาสเตอร์ชงน้ำชา ให้ดื่มนะคะ เราก็เลยมาจิบชาตอนเย็นนะคะ เป็นชาจีนหอมนะคะอ่ะเราก็ต้องเคาะก่อนที่จะ หยิบน้ำชามาดื่มนะคะ เป็นการแสดงความเคารพนะคะ ทีมาสเตอร์นะคะ จิบแล้วได้ รสชาติที่หอมนะคะ แล้วก็อร่อยตั้งแต่น้ำแรกเลยนะคะ น้ำสองยิ่งอร่อยมากๆเลยนะคะ
นี่น้ำแรกก็อร่อยมากแล้วนะ
มีความ
อือฮึ
หอมแล้วก็หวานอยู่ที่กลางลิ้นเลยนะคะ ดื่ม เอ่อฟินมากๆเลยนะคะ มาดื่มน้ำชาเพื่อสุขภาพกันนะคะ ขอบคุณค่ะ